เจ็ด ผักผลไม้กินเป็นยา หนึ่ง ส้ม ส้มนะคะก็เป็นผลไม้ที่เรารู้จักและก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ มีให้เลือกมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ รสชาติหวานอร่อยกินง่าย อีกทั้งนะคะยังขึ้นชื่อในเรื่องของวิตามินซี และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแคลเซียม วิตามิน เอ บี โพแทสเซียม แคลเซียม ใยอาหาร ฟอสฟอรัส เหล็ก และเบต้าแคโรทีนค่ะ การกินส้มเป็นยานะคะในส้มนะคะเขาจะมีสารฟลาโวนอยด์ช่วยป้องกันการอักเสบและเลือดจับตัวเป็นก้อน มีคอลลาเจนนะคะที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้แผลหายเร็วขึ้น มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนนะคะที่ช่วยรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน และมีคุณสมบัตินะคะที่ช่วยล้างพิษในร่างกาย ลดความเครียด ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอีกด้วยค่ะ สอง มะเขือเทศ ผักสีแดงสดนะคะที่มีประโยชน์มากกว่านำมามาร์กผิวหน้า สามารถนำมาใช้ปรุงอาหารได้หลายรูปแบบ หรือแต่งเติมให้มื้ออาหารนั้นนะคะมีสีสันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะก็ยังนำมาคั้นเป็นน้ำมะเขือเทศดื่ม หรือทำเป็นซอสมาปรุงอาหารได้อีกด้วยค่ะ การกินมะเขือเทศเป็นยานะคะมะเขือเทศเขาจะมีสารไลโคปีนนะคะที่เป็นสารสำคัญค่ะที่พบในผลมะเขือเทศ เป็นสารประกอบในกลุ่มแคโรทีนอยด์ชนิดหนึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่อวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับอ่อน มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งทวารหนัก มะเร็งคอหอย มะเร็งช่องปาก มะเร็งเต้านม เป็นต้นค่ะ สาม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะเขาเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหอมหวาน มีให้เลือกกินถึงสี่สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว สีเหลือง และสีชมพู สามารถกินได้ทั้งเปลือก ซึ่งประโยชน์ของแอปเปิลนั้นนะคะ ไม่ได้มีแต่ในเนื้อเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ในเปลือกนั้นก็มีประโยชน์มากมายเช่นกันค่ะ การกินแอปเปิลเป็นยานะคะ ในเปลือกแอปเปิลมีสารฟลาโวนอยด์สูงมาก ซึ่งมีหน้าที่ในการล้างพิษออกจากร่างกาย และยังช่วยป้องกันอนุมูลอิสระอีกด้วย ที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ สี่ บรอกโคลี บรอกโคลีนะคะจะมีรสชาติหวานกรอบ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิดค่ะ และอุดมไปด้วยสารอาหารนะคะที่มีประโยชน์มากมาย การกินบรอกโคลีเป็นยา บรอกโคลีนะคะจะมีสารเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย และยังช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งแรง และยังมีสารสำคัญนะคะ ซึ่งเป็นสารป้องกันโรคมะเร็ง และยังช่วยป้องกันโรคหัวใจ ความดันโลหิต และโรคอัลไซเมอร์ได้ดีค่ะ ห้า อะโวคาโด อะโวคาโดนะคะเขาเป็นผลไม้ที่มาจากถิ่นอเมริกา เม็กซิโก กัวเตมาลา และหมู่เกาะเวสต์อินดีสที่หาได้ง่ายนะคะในบ้านเราค่ะ แต่ไม่ค่อยนิยมกินกันมากนักนะคะ ก็เนื่องจากมีรสชาติและกลิ่นสู้ผลไม้ชนิดอื่นๆไม่ได้ แต่ประโยชน์ของอะโวคาโดนั้นนะคะ เรียกว่ามากมายจนต้องหันกลับมารักกันเลยทีเดียวค่ะ การกินอะโวคาโดเป็นยานะคะ อะโวคาโดเขาจะมีวิตามิน บี ที่ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา ปากนกกระจอก มีวิตามินซี ช่วยป้องกันไข้หวัด โรคเลือดออกตามไรฟัน และโดยเฉพาะนะคะ วิตามิน อี ซึ่งเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยในการปกป้องเซลล์ร่างกาย จากมลพิษทางอากาศ น้ำ และอาหาร สามารถป้องกันโรคมะเร็งชนิดต่างๆ และโรคหัวใจ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ หก หน่อไม้ฝรั่ง แอสพารากัส ผักนะคะที่มีหน้าตาแปลกเฉพาะตัว ลักษณะเป็นหน่อสีเขียวหรือสีขาว สีขาวนิยมรับประทานสดๆ ส่วนสีเขียวนะคะ นิยมนำไปประกอบอาหาร สามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปี หาซื้อได้ง่าย กรอบอร่อย นำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ การกินหน่อไม้ฝรั่งให้เป็นยานะคะ ในหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เขาจะมีสารโฟเลตนะคะ อยู่เป็นจำนวนมาก มีความจำเป็นต่อความสมบูรณ์ของทารก สำหรับคุณแม่มีครรภ์นะคะ อีกทั้งนะคะ ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งที่ปอดได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนประกอบของกำมะถัน เป็นยาขับปัสสาวะได้ดีตัวหนึ่ง เหมาะอย่างยิ่งนะคะ กับผู้ป่วยที่เป็นโรคขัดเบา และยังใช้รักษาโรคหลายชนิดนะคะ อย่างเช่น โรคเส้นประสาทอักเสบ โรครูมาติซึม และบรรเทาอาการปวดฟันได้อีกด้วยค่ะ เจ็ด กีวี กีวีเขาเป็นผลไม้ประเภทไม้เลื้อยเถา นิยมปลูกมากนะคะในประเทศนิวซีแลนด์ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ก็มีถิ่นกำเนิดมาจากทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน ในประเทศไทยนั้นนะคะ มีการปลูกมากนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ ผลของเขานั้นจะมีสีน้ำตาล มีขน มีเนื้อสีเขียว รสชาติหวานอมเปรี้ยว มีกลิ่นหอม แถมยังมีวิตามินซีสูงอีกด้วย การกินกีวีเป็นยา กีวีมีค่าดัชนีไขมัน และแคลอรี่ในระดับต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคเบาหวานเป็นอย่างยิ่ง ตลอดจนนะคะ ผู้ที่ต้องการคุมน้ำหนัก หรือมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว วิตามินซีในกีวีนะคะ ยังช่วยให้ร่างกายมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ความอึดอัดในช่องท้อง ท้องผูก และเกิดความล่าช้าในการส่งถ่ายค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ